สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐปรับตัวขึ้นมาเหนือ สี่เปอร์เซ็นต์ ทั้งเส้น curve โดยยิวสามปีปิดเมื่อวาน สี่จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ เป็นช่วงอายุสุดท้ายที่ทะยานผ่านแนวต้านจิตวิทยา ตามหลังตัว ห้า ปีซึ่งล่วงหน้าไปก่อนแล้วเมื่อวันอังคาร NASDAQ ลบ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ ร่วงนำสามดัชนีหลักหุ้นสหรัฐปิดในแดนลบ โดยดาวโจนส์และ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปรับตัวลงเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ น่าสังเกตค่ะ หุ้นเล็ก Russell สองพัน ลงเบากว่าเล็กน้อย sector ที่ไม่ชอบให้ยิวขึ้นอย่าง Real Estate กลับ outperform บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ คู่กับ Utilities ดัชนีความกลัว วิกซ์ ดีดขึ้นมาเหนือ สิบเก้า แต่เช้านี้ วิกซ์ Futures ย่อลงต่ำกว่า สิบเก้า เล็กน้อย หุ้นญี่ปุ่นนิกิ สองสองห้า เปิดลบก่อน rebound บวกเบาๆ บิตคอยน์ลงเขย่าขวัญผ่านจุด low ใกล้ หกหมื่นห้าพันสองร้อย เหรียญเมื่อคืน ก่อนฟื้นตัวกลับขึ้นมาเหนือ หกหมื่นเจ็ดพัน เหรียญ ก่อนเข้ารายการหุ้นจีนและฮ่องกงเปิดลบ คอยดูว่าจะปิดอย่างไรค่ะ เรามองตลาดนี้ Healthy น่าลงทุน ฟังคอมเมนต์กันต่อในรายการ และ ไอ พี โอ แล้วค่ะ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ กับกองทุนผสมคุณภาพดี กองทุนเปิดกรุงไทย World Class Moderate เพื่อการเลี้ยงชีพ ทางเลือกสำหรับผู้ที่ต้องการสิทธิประโยชน์ทางภาษี สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บลจ.กรุงไทยและธนาคารกรุงไทยทุกสาขา ผู้ลงทุนต้องทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุน ลงทุนง่ายๆค่ะ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade หรือกรุงไทย Next สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมขอรับหนังสือชี้ชวนที่บลจ.กรุงไทย โทร ศูนย์ สอง หก แปด หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กด เก้า คำเตือนค่ะ กองทุนรวมนี้มีลักษณะเฉพาะและความเสี่ยงเฉพาะ ผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทนและความเสี่ยงก่อนตัดสินใจลงทุนค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นกันนะคะ เซ็ต Index ค่ะ ปิดเมื่อวันอังคารที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบจุดสามสอง จุด ลบ หนึ่งจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย ห้าหมื่นเจ็ดพันแปด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลงแรงจาก bond yield สหรัฐพุ่งขึ้นในรอบ สาม เดือน โดยมีแรงขายออกเพื่อลดความเสี่ยงจากตลาดหุ้นไทยปิดทำการ หนึ่ง วัน นอกจากนี้ค่ะแรงซื้อของกองทุนวายุภักษ์เริ่มแผ่ว นักลงทุนรอติดตามงบไตรมาส สาม ของบริษัทจดทะเบียน หลังกลุ่มแบงก์เป็นไปตามคาด ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ แปดหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบสาม บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทแกว่งตัวในกรอบแคบยังไม่มีปัจจัยใหม่ ส่วนทางฝั่งของเอเชีย นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบ เนื่องจากนักลงทุนระมัดระวังในการซื้อขายก่อนการเลือกตั้งทั่วไป และรายงานผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนในญี่ปุ่น แม้หุ้นส่งออกได้แรงหนุนจากเงินเยนที่อ่อนค่าลงนิกิปิดไปที่ สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่จุดแปดหก จุด ลบ ศูนย์จุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยได้แรงหนุนจากการที่รัฐบาลจีนออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยธนาคารกลางจีนได้ปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมากกว่าคาดเมื่อวันจันทร์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ สามพันสามร้อยสองจุดแปดศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ ส่วนทางฝั่งของดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า สี่ร้อย จุดในวันพุธ โดยตลาดได้รับปัจจัยลบจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ รวมทั้งการที่นักลงทุนมีความเชื่อมั่นน้อยลงว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยเชิงรุก ดาวโจนส์ปิดที่ สี่หมื่นสองพัน ห้าร้อยสิบสี่จุดเก้าห้า จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่สอง จุด ลบ ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบหกจุดหกห้า จุด ลบ หนึ่งจุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลบในวันพุธหลังการซื้อขายผันผวน โดยหุ้นในกลุ่มเหมืองแร่ถ่วงตลาดลงมากที่สุด ขณะที่การเปิดเผยผลประกอบการที่อ่อนแอของธนาคาร Deutsche Bank และบริษัท L'Oreal กดดันบรรยากาศการซื้อขาย ซี ซี สี่สิบ ปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่แปด จุด ลบ ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหกสอง จุด ลบ ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ แปดพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดหกสี่ จุด ลบ ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ หลังจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐพุ่งขึ้นแต่ระดับสูงสุดในรอบ สาม เดือน ขณะที่นักลงทุนจับตาข้อมูลเศรษฐกิจเพื่อประเมินแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยของเฟด ส่วนในฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพุธลงไป หนึ่งจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบดอลลาร์เจ็ดสิบเจ็ดเซนต์ต่อบาร์เรล หลังสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐเพิ่มขึ้นมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ ขณะที่นักลงทุนยังคงจับตาสถานการณ์ในตะวันออกกลางอย่างใกล้ชิด ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป หนึ่งจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ เจ็ดสิบสี่ดอลลาร์เก้าสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ในวันพุธ เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลดอลลาร์และการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐเป็นปัจจัยกดดันตลาด สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคม ลบ หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ